กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Conqueror's Blade นะครับ
บ้าน เบ็ดเบ็ดโดดแล้ว
ตอนนี้ เราโดน guild bot มาป่วนนะทุกคนชิบหายแล้ว
โอ้โหแตกแล้ว ไล่ตีคืนอยู่แล้ว
สวยแล้วครับ อ่า หมู่บ้านนะครับผมมารมโกเราถูก guild bot มาป่วนนะครับตอนนี้ลำบากแล้วนะครับคนไม่มีเลยทุกคนมี เอ่อทอบิเลอร์มีทอบิโลอยู่นะครับตอนนี้โหลำบากเลยทุกคน เอาไง
โอ้เละเทะเลยเนี่ย
ตอนนี้ลำบากมากครับ ลำบากเลยอะ
ป้อม
จะกันอยู่เปล่าวะเนี่ย ตอนนี้ลำบากมากครับ ฝั่งเรานี่คือมี กันอยู่เท่านี้ทุกคนมีอยู่เจ็ดคน
เนี่ย แตกแล้ว
นะครับยังไม่มีใครมาทุกคนนะครับ unit ที่ผมเอามาก็จะมีโมเดานะครับผมกูเมนิสแล้วก็จินจ้งนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหยังยังยังรอดอีกเหรอ
จริง
แตก
มา
สวยแล้วเอาไง เอายังไงดี ไม่ เกือบ เกือบเกือบ เกือบ เกือบโอ้คิวบอทคิวบอทคิวบอทเอาไง อุ้ย โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ โอ้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวครับ ยืนไม่ไหวแล้วเรียบร้อย <laughs> เพื่อนไม่เข้ามาเลยอะ นะครับโอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝั่งนู้นนี่คือเป็นกิวบอทอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเลยครับ หมู่บ้านนี้น่าจะโดนยึดแล้วนะครับ <laughs> โอ้ my god คนเราไปไหนหมดวะเนี่ยฮะ วันนี้คนขาดวอกันเยอะมากนะครับ ตายแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูแผนที่กันหน่อยนะดูดิ หมู่บ้านนี้แตกเรียบร้อยครับ หมู่บ้านนี้มอลมโกก็กำลังจะตามไปนะครับตอนนี้โอ้โห แตกแล้วนะแตกรัวๆเลยอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown อีกสองนาทีไปซ่อม unit แล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อนะครับผม มา มาแล้วทุกคน เรายังสามารถยื้อไว้ได้ครับ มีเรามาเสริมตอนนี้เต็มแล้วครับ Discord จะเงียบๆนิดนึงเพราะว่าผมปิดเสียงนะครับเพราะว่าเขา ไปตีอีกที่หนึ่งเขาไม่ได้ตีที่นี่นะครับ อืมไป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  เพราะว่าคนไทยเราไปตีอีกเมืองหนึ่งนะครับ พอดีผมอยู่ใกล้ผมก็มากันเมืองนี้ก่อนพอดี ทิ้งตัวไปที่เมืองนี้พอดี อื้อไม่ได้ร้านไม่สำเร็จ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรากันเมืองนี้ได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเสริมเขานะครับ โอเค เอา เล่นค้อนไปเลยเออ มา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาดิมาดิ มาดิ กล้าเปล่ากล้าเปล่า ใครกล้าเข้าก็เข้ามา โอ้ โหโอ้โห ถอยออกมาก่อนครับ
This unit skill is on cooldown.
เอ้ย ไม่ทัน โอ้โห เกือบเกือบเราให้เราไปไอ้นี่ก่อนดีกว่าเพิ่มเลือดก่อน มีอีกหนึ่งตัวอยู่ทางด้านนู้นครับ มันพยายามที่จะชาร์จเข้ามาโดน unit เรา ปึ๊บ ปึ๊บ วอลรอบนี้ไม่น่ามีอะไรคือฝั่งนู้นเขาไม่กล้าบุกเข้ามาแล้วนะครับ อืม การวอลวันนี้ผมเอาปืนปืนมาด้วยนะเห็นไหมตัว จี นะครับเอาปืนปืนปืนมาด้วยนะสามกระบอกเลยเห็นเปล่า นะครับ ขออุ้มไม่ได้สักตัวได้ไหม ขออุ้ม อุ้มสักตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหเขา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 มีปืนเขามีปืนโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ อืม จะอุ้มมันยังไงดี จะอุ้มมันยังไงดี อุ้มไม่ได้เลยเหมือนกับว่าตรึงตำแหน่งตึง เราไม่สามารถเข้าเข้าไปได้ทุกคนแต่ฝั่งฝั่งด้านนู้นเขาก็ไม่กล้าดันเข้ามานะดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาโมเดลมา หลบในทุ่งหญ้าก่อน ภารกิจเราไม่มีอะไรมากครับ เฝ้า เฝ้าอย่างโอ้ นี่ เออขอมีส่วนร่วมหน่อย ครับตอนนี้ ก็หลังจากตะกี้ที่หมู่บ้านเนี่ยผม ฆ่าตัวตายมาใช่ไหมเพื่อมาเป็นแบบว่าเมืองนี้นะครับนี่ ตีต่อเมืองเดิมเลยคุ้นๆไหมทุกคน เมืองที่ อี พี ที่แล้ววอ อี พี ที่แล้วที่ไม่มีใครเอาจินจ้งมาเลยนะครับมีผมเอาจินจ้งมาแค่คนเดียวนะครับ
ใช่ข้างหน้าแม่งหนักจริงแม่งเยอะชิบหายเลย
อ่า คิวเดิมเปล่าวะ
เล็ก
ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ สร้างปืนกันใหญ่นะครับ
แม่งเยอะจัดอะ เล่นไม่ได้เข้าวอลไม่ได้
สร้างปืนกันใหญ่
เล่นมุมเดิมแล้วมุมแพง
เอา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 ควายควาย ควายควาย
เฮ้ยมันจะมา
ควายเหรออืม
สายแมป
หัวมานี่
อืม
เฮ้ยมัน
อืม
มันไม่ได้นี่ดิ
ขอหน่อยอุตส่าห์ได้อุตส่าห์โธ
ไม่ได้เรื่อง ขึ้นกำแพ่งเลยไป เอง
อุตส่าห์อุตส่าห์ตอด
เอาเพื่อนกระโดดลงมาหมดแล้วเหรอ
ตอดไอ้นี่ให้มันได้เหลือ ครึ่ง ไปแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อุตส่าห์ตอดเลือดมันให้ได้เหลือครึ่งอ่ะ
ได้เพื่อนโดดลงหมดไม่น่าโดดเลยมันจะเล่นไปเลย
อืม ทีมทีมเลย
ได้ได้ได้ไปไปขึ้นกำแพงเลยขึ้นกำแพงเลยไหมครับขึ้นหมดเลย
<laughs> ปีนกัน เจ็ดคน
นี่แหละไปไปเก็บปืนซ้ายก่อนเปิดให้
ซ้ายซ้ายซ้ายโอเคซ้าย
เอายังมือยังมือ
ซ้ายซ้ายซ้าย
The middle siege tower is preparing to advance.
โอ้
The middle siege tower is advancing.
ไปเลยหมดเลย
บนกำแพงมองลงมาแล้วเราทิ้งทิ้งตำแหน่งปืนให้ผมหน่อยได้ไหมผมมอต้าอยู่
เฮ้ยพวกนี้มันเล่น มันเล่นมันเหมือนกันว่า
ได้ได้
กำแพง
หายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา กำแพงใช้พลังแม่ทัพสู้ได้นะพลังแม่ทัพเก่งนะ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ
โอ้ชิบหายเอ้ยตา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 ยแน่นั่นไงว่าแล้วเชียว ผมเข้าจังหวะพลาดครับ เข้าไปเข้าจังหวะตอนที่เขาถอยพอดี พลาด ไอ้ unit ที่เราเอาขึ้นมาข้างบนมันน้อยเกินไปนะครับโอเค เดี๋ยวซ่อม unit รอ cooldown อีกสองนาทีนะครับ โอเคครับก็กลับมาลุยกันใหม่นะครับ นอกเมืองนี่โดนโดน pursuit กันยับเลยทุกคนโอเค
ไม่เป็นไรหลอดจะได้อยู่หลอดจะได้อยู่
นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองได้นะครับผม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาตาย
กำแพงมันลงไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า
ตายไม่ต้องหนี อัดมุมอัดมุม ฆ่าให้หมด อืม อืม โอ้ข้างล่าง unit ปืนเต็มเลยอุ้ยโอ้โห
โล่นำโล่นำเดี๋ยวผม
โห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 
ไปโล่ชัดเลย
ตั้งโพก่อนให้เพื่อนมาเติมก่อน
ไม่โอเคแล้วครับเดี๋ยวผมจะ นำโมเดาไปด้านนู้น ไปช่วยตรงกำแพงแตกครับกำแพงแตกนี่มาเต็มเลยมีม้า ที่เห็นตรงนี้มีม้ามีจินโจ้มีลูกตุ้มนะครับ เป็นม้าปีก แล้วก็มีม้าโล่ไม่กองนะครับ สร้างปืนมาอุ๊ยโอ้โหโดนอะไรยิงวะ
เดิน ลากเดินเข้าไปหน่อย
โอ้ยมันโดนใครยิงอ่ะเหมือนโดนอ๋ออีกธนู
กดล่าถอยให้แล้วนะ กดล่าถอยแล้วนะ
ดันดันไปเลย เคลียร์ให้เพื่อนเรา ต้องอย่าลืมอย่าลืมไอ้ตัวบน
มันบางแล้วเนี่ยผมเข้าไปเรื่อยๆเลย
อย่าลืมไอ้ตัวบน
ผมเขาละพักไปเลยไปเรื่อย
ไปเรื่อยครับ
อย่าลืมไอ้ตัวบน
มันไม่ได้เซตอ่ะ
มันมีธนูตัวบนอยู่อีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับต้องระวัง
คือคุณผมไปแบบบุกไปข้างหน้าคุณไม่ต้องมอง
อืม
เดินเดินเดินไปเรื่อยอ่ะ
กลับ ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดไป supply ไม่ได้ก็เลี้ยวเข้าอีกครับแค่นั้นเอง
พยายามเข้ามาข้างในครับ ตัวบนเคลียร์เคลียร์ยังไว้ไอ้ธนูขึ้นขึ้นไปดูก่อน โอเคเคลียร์ ไม่มีคนอยู่ข้างบน ให้เพื่อนเราดันเข้ามาเลยครับ
เนี่ยทางขวาเดี๋ยวป้าซ่องแคบมาเคลียร์ได้เปล่าแล้วเดี๋ยวผมไปเอ็กให้เลย
ไม่ต้องหนี เออ ไอโล่ไอโล่ เฮ้ยโอ้โหปืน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  ผมตายผมตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราหดนะเราหด
เยอะอยากเคลียร์ปืนนะ
เราหดนะใจเย็นนะเราหดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 โอ้โหตาย เอื้อ ตายเพราะปืน เพื่อนเราเติมไม่ทันน่ะ เพื่อนเราเติมไม่ทันครับ
แม่งแต่มันไล่ออกมาแล้วนะเสร็จแล้ว
โอ้ โอเคใช้ unit ไม่คุ้มเลยยิงใจไม่ครบสามกองเลยนะครับ
รอก่อนรอก่อนนะมันสิบสองคนนะเรา
เออเดี๋ยว ไปซ่อม unit แล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันใหม่นะครับผม
เหลือเหลือสองอันเหลือสองอัน
เนี่ยนอกเมืองนี่คือเพอสูตรกันบานนะทุกคนเนี่ย
อยู่แคมป์มาเหลือสองอันอยู่เลย
นะครับ
ไม่เป็นไรผมว่า
โอเค
ผมว่าเราต้องเซตใหม่แล้วแหละ
ตอนนี้ หมู่บ้านนี้เราก็ยัง ยึดได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราพยายามที่จะตีหมู่บ้านนี้ด้วยเพื่อ
เซตใหม่เซตใหม่เล่นแบบเดิมอ่ะแต่แต่แต่อย่าไปผิดพลาดเหมือนเดิม
ที่จะเอ่อไม่ต้องไปซ่อมที่ไหนไกลนะครับ แป๊บนึงอ่ะ คือเราจะพยายามตีเอาหมู่บ้านนี้มาเพื่อให้มันเป็นเสบียงไม่ต้องเดินไปซ่อมตรงนี้ไกลเนาะเพราะว่า ธงแต่ละเพราะพวก ruler flag หรืออะไรเงี้ยเราถูกตีแตกหมดไปละเนี่ยเริ่มถูกตีแตกอะไรเงี้ยไปหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปซ่อมแล้วเราคุยเอาไปสองนาทีนะ
เราอะน่าจะไหลไป supply ไม่ต้องไหลไป base เพราะ base ยังไม่เคลียร์
โอเคกลับมาลุยกันต่อครับตอนนี้ เราสามารถ ตี supply เอ้ยไม่ใช่ supply ตี X ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ
เราเสียเว supply ฟรีเราต้อง
เริ่มดันเพื่อไปสู่ base นะครับ ตอนนี้ ลุยกันใหญ่ตอนนี้
อะไรที่มันได้ต้องรักษา
นอกเมืองเราเองก็ลำบากนะครับ ก็โดน pursuit กันจังหนักเลยนะครับ โอเค เพิ่มเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ
ตายเยอะแล้วไปไป
โอเค เดี๋ยวเราจะดันไป base แล้วนะครับ
ผมปวดอยู่ผมปวดอยู่
เราต้องเราต้องมาตี supply ก่อน
มามามา
supply
มันไหลอ่ะเนี่ยมันตายเยอะ
เรียบร้อย โอ้โห โอ้เดาอยู่ไหนอ่ะช้ามากเลย ยังมาไม่ถึง
มันตายเรื่อย
แทง แทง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 เออ
ปล่อยมาตายเรื่อยปล่อยมาตายเรื่อย มันหดแล้วมันหดแล้วมันหดแล้ว
ได้เออ ก็ยาว
ตอนนี้มันมันจับเข้าไปอยู่ในเบสตั้งปืนเลย
ผม ลืมดู ลืมดูเลือดตัวเองเลย โหเราเราตายรัวๆเลยอะแต่แค่ผมพลาด
ไปไปไป
อีกแล้วอ่ะ
ให้มันหมดก่อนเราเราค่อยดัน
โอเค
โอเคโอเค
ดันไม้ดันไม้นะครับผมเดี๋ยวไปซ่อม unit แล้วเดี๋ยวรอ cooldown อีกสองนาที
เยอะมากเลยพี่
ตายไวจังวะ ตายไวเกินนะครับสองนาทีเอง
ผมจับได้แล้วอยู่หน้า
เข้าไปแป๊บเดียวตายแล้วนะ แต่ ดูอย่างนี้เราค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับนะสถานการณ์สนามรบตอนนี้
เอาหมาเด้ามาวางประตูหลัง
ศัตรูเราตอนนี้นี่เหมือน พวกซิกซิออนพวก อี เอฟ จะไม่มาแล้วนะทุกคนตอนนี้ จะมีหลักๆก็เนี่ยแหละนะครับกิวไอพวกดอกโบตันอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ
อยากให้มองข้ามมัน
แต่พวกซิกซิออนเขาก็มีเป็นเป็นแบบมาเพอร์สูตรอะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะ
ไม่งั้นมันโดนโดนเว็บหน้า
ไปซ่อม unit รอ cooldown สองนาทีปืนยังไม่ได้วางยังไม่ได้ตั้งเลย <laughs> มากลับมาแล้วทุกคน รอบนี้เราต้องตั้งปืนนะครับ ไม่งั้นเข้าข้างในไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวต้องตั้งปืน ยิงป่วนเขา นะครับปืนสีเขียวเนี่ยแหละ <laughs> ไม่กล้าเอาปืนอันสีม่วงสีอะไรอย่างงี้มาเพราะกลัวโดน pursuit นะครับ เดี๋ยวครับท็อปบิโล เอามาแค่นี้แหละปืนเขียวเนี่ยแหละ
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไป
ตอนนี้เฮ้ยจิงจ้งมาเต็มแล้วเว้ยเฮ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 ้ยไปไหนอ่ะ โอ้ ใช้จิงโจ้ชาร์จอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหดันเข้าไปได้ไหมอย่าอย่าอย่ายืนเฉยอย่างนั้นเขาจะยืนมาเล่น
ตั้งอย่างนี้เลยแล้วกัน
ฝั่ง
ชาร์จเลย เอ้า โอ้ แตกแล้วกูแป๊บเดียวเองโหจิงโจ้ผมชาร์จไม่เข้าด้วยว่ะ สวยแล้วอ๋อเพราะเขามีกรุงเวนิส
ถ้า ถ้าขวาเข้าไม่ได้เลยอ่ะอยู่คนเดียวพอขวาแล้วย้ายมาซ้ายหมดก็ได้ครับ
เขา เขามีกรุงเวนิสครับ
คนแล้วเข้าไม่ได้ก็ มันไม่มีประโยชน์อ่ะเราย้ายมาซ้ายหมดก็ได้เรา
เอออุ๊ยโอ้โห ทำไมต้องเป็นกูด้วยล่ะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ต้องตั้งหมดเคลียร์ปืนมามันดันเข้าไปเรื่อยๆไม่ได้
ทำไมแมตช์นี้มันแปลกๆอุ๊ยเอออสไตรนี่คุ้นๆนะ
งั้นตั้งเคลียร์ครับตั้งเคลียร์งั้นตั้งเคลียร์เลย
เอออสไตรนี่คุ้นๆนะเหมือนเคยเจอกิวอะไรว่าจำไม่ได้แต่เหมือนเคยเจอนะครับ
เวลาเนี่ยนาทีสองนาทีเนี่ย
เออ
ขอขอยิงไม่นานนะขอยิงไม่นานนะ
ดื้อ
รู้ไหมว่ากูต้องไปซ่อมไกลนะเว้ย มันก็ไม่ไกลหรอกมันก็อยู่แค่นี้เองโอเค รอกูดาวสองนาที อ่าต่อหน้าต่อตากูเลยเนี่ยแหละซ่อมไกลเห็นเห็น อ๋อ โอเคครับ
ได้ใช่ไหม
ปืนก็ยิงได้แค่ลูกเดียวแม่งเอ้ยซ่อมก็ซ่อมไกลอีกหนักก็หนัก
เข้าเลยเข้าเลย
โอเคกลับมากันแล้วครับผม
หมาก็มีแน่ให้เก็บไปเหี้ย
ตอนนี้ แมตช์นี้เราจะไม่ตายทุกคนคือเราไม่สามารถที่จะไปตีบ้านเขาได้แล้วแล้วนะครับ เพราะเวลาตอนนี้มันหมดแล้วนะครับที่เมืองของไอ้กิวเนี่ยครับขาวๆเนี่ยไอ้กิวกวางกวางดำเนี่ย
ตรงนี้มีเจ็ดมีเจ็ดข้างบนมีเจ็ดน่าจะ
มันโดนกิวบอดไปเพลิงตูดนะครับผมเอ้ยไม่ได้โดนกิวบอดไปเพลิงตูดโดนกิวบอดไปตีพอมันโดนกิวบอดไปตีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่สามารถที่จะ
เตรียมวอล
เราไม่สามารถที่จะเข้าไปตีได้นะครับผมเพราะเวลามันหมดแล้วนะครับ เวลามันหมดแล้วนะครับ
ตรงนั้นอ่ะ
เก็บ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 ได้เดี๋ยวเรา
ได้ชัวร์เลยได้ชัวร์เลยไป
กูดาวไม่ทันมันจบวอลพอดีนะครับ เราก็เลยตัดสินใจจะไปกันเมือง
เนี่ยเขาสนามบุกแม่เลยนะ
ถามว่าจะไปกันไหมคือที่จริงเราไม่เราไม่ได้จะไปกันหรอกเราเราจะไปตีเมืองแต่ทีเนี้ย ปรากฏว่าเมืองที่เราจะไปตีหมู่บ้านที่เราจะไปตีมันอยู่ไกลนะครับผม
เฮ้ยจะ
พอมันอยู่ไกลเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ดีง่าย
เรามากันหมู่บ้านดีกว่านะครับ เพื่อที่จะหมู่บ้านนี้เป็นแหล่งเสบียงในการวอลในวันเสาร์นะครับ โอ้เราเราดันเลยอะทุกคนไม่มีใครกันอ่ะดันใหญ่เลยอ่ะ
ไปหมดเลยไม่มีใครอยู่เลย
เร็วไปว่ะเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดันอย่างเดียวอะตอนตอนนี้ดันอย่างเดียวอะ
ได้อยู่ผมอ่านได้อยู่
นั่นแหละ สองแค่นี้
ดันอย่างเดียวอะ
ค่อยๆคิดค่อยๆเล่นค่อยๆดันถ้าดันไม่ได้ก็ไม่ต้องดันครับเล่นไปก่อนแค่นั้นแหละ
ดันอย่างเดียวอะ ดูดิหมูเหลากี่กองวะเนี่ยสามสี่กองอะ
ดันไม่ได้ก็กลับมาครับดันไม่ได้ก็กลับมาเราไม่ต้อง
The enemy is attacking our point.
ต่อหน้าโดนแล้วนะต่อหน้าโดนแล้วนะ
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
ต่อหน้าก็ต่อหน้าเถอะตอนนี้เรา
อ่าคน
ดันปิดดันตรงกลาง
ออกไม่ได้ครับ
ไปได้ไหม
ดันออกเลยปะดันออกล่างเยอะดันออกล่างเยอะตรงกลางดันเข้าครับดันออก
สวยแล้วสวยแล้ว
รอตรงล่าง
สวยแล้วสวยแล้ว
ต่อหน้ามีคนมานะ
ดันนี่คือดันไปเบสนะไม่ใช่ดันไปหามัน ปล่อยมันไปเลยมันจะอ้อมไปไหนก็ปล่อยมันไปเรา เบส
เล่นม้าเข้าไป เจอตัวตรงนี้ครับ ผมไปเล่นก่อน
ตอนนั้นเป็นไรวะ
ต่อหน้าคือเมืองที่ที่อยู่ข้างบนไอโรเดคาตัสอะที่ตัดพวกแตกอะ
อืมทะลุกล่อง
ไปเลยเออมันเยี่ยมไปที่ไหนอยู่นี่นะ
อืมทะลุกล่องเนี่ย ทะลุกล่อง
เออเอาให้หมดอ่ะเออ
เออทะลุกล่องเป็นไง
ตายตายสองชีวิตเลยเงี้ย ไปไปไป
โอ้โหโห
ทำไมเราไม่เออเราตายแล้ว
เอาไงดี
อ๋อมันวิ่งมันวิ่งกลับไปเรียก unit supply มันเยอะนะเราเราเราโถมได้นะ
เฮ้ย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 
นัดแล้ว
มันไม่ยอมตายกันนะมันไปเรียกมันไปเรียก unit กันนะก็แทบกูมันเรียก unit ประมาณสาม unit ตอนเนี้ย
The enemy captured the point.
มาได้ไหม
Unit skill is
ดันมาได้ไหมผมมาได้ไหม
ไปไหน
มาได้ไหม
ไปไหนโอ้
โดนวิจารณ์มาหน่อย
เฮ้ยโอ้โห
ผมกดไอ้นี่อยู่
เกือบทุกคนเกือบเกือบ
ผมที่สบายเองไม่ร้องไม่ไหวจะร้อง
เกือบ
ไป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 
ไปเขาเอ็กเอ็กเขาเบสไปเขาเบสไป
เกือบเลยเกือบเกือบ
เข้าเบสไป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 เราได้ไปทำที่อื่นต่อ ตรงตรงเอ็กถอนครับตรงเอ็กถอนดันไปเบสเลยครับปล่อยเลยเอ็กดันไปดันไปเบสเลยวิ่ง
เกือบนะครับ เกือบ
มาเบสมาเบสมาเบส
ปล่อยเอ็กเลยครับ ไม่ต้องการแล้วเอ็กไปเบสอย่างเดียวเลยเบสส่งเวลาไว้ก่อนนะประมาณเติม
มีคำสั่งไฟเขียวให้เราไปเบสนะครับ
แล้ว
รออะไรล่ะ
ไปเบสเลยครับปล่อยปล่อยหมดเลย
มุ่งไปเลย
ไปดันไปดันไป
มุ่งไปเบสครับตอนนี้
ตายสบายถอยนะนี่สบายถอยนะ
เพิ่มไปเยอะเพิ่มไปเยอะน่าจะได้แล้วค่อยๆนะค่อยๆนะตายตัวนะ
สวย
ค่อยๆตายนะ
หมาไข่มั่งวะเนี่ยทุกคน
ไปเอ็กไปไปเอ็กมันมาไม่ทันหรอก
เราเอาโมเดลมาเยอะครับ
ตายสบายเก็บเข้าคนขอคนสบายเก็บ
เบนหน่อยเบนหน่อย
ออกไปออกไปออกไป
เบียดเบียดเบียดอย่าตายไปด้วยอย่าตายไปด้วยอย่าตายไปด้วย
เบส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 
สวยสวยสวย
เรียบร้อยครับ
เออวันนี้มันวันของเราไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แม่งแล้วกูได้ตีฮาวิดอีก้รอบนึงนะไอ้สัตว์
เย แรกของวันนี้เลยที่กูจบเลยที่กูไม่ตายเนี่ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อารมณ์ทางขา
วันนี้ตายทั้งวันนะครับเล่นอะไรก็ไม่รู้ตายอย่าง
อย่าเอาไปฝังหน้ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยวันนี้มันวันของเราจริงเว้ยเออตีฮาวิดสักรอบนึงเอ้ยเลยเหี้ยตัวชาแน่มึง
เดียวเลยวัน วันนี้เนี่ย <laughs> เอาเอามีติดลมมีติดลมนะครับมีคนติดลม
จบไหมจบอีกหลังจบไหมคุณกิม
อ้าว
นะ มาดูที่ว่า
ฮะจบแล้วของผมอ่ะ
หมู่บ้านจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้
โอเคอ้าวเหี้ยเหงาเลยกู
นี่นะครับ
อ่าบายบายจบวอลแล้วครับจบวอล
จบวอ
ไปไหนวะเนี่ยไปฮีฝีต่อดีกว่าไปไปฮีไปฝีฮีต่อ
นะครับผม ผีผีฮีต่อคืออะไรวะ
ขอย้ำขอย้ำอีกรอบครับขอไอ้นี่หน่อยนะเรื่องเรื่องปืนนะมอต้ากับ
เนี่ย เฮ้ย
ได้ได้
เก็ตช็อตนะไปตีกันมา
ได้ได้ได้หัวหน้าเอาเอามาเอาไม้หน่อยนะทุกคนของเราอะ
โอเค นะครับผมวันนี้
ความร่วมมือนิดนึง
เออช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันสำคัญนะครับปืนใหญ่
เดี๋ยว ขอออกจาก Discord ก่อน
จะเอาไปตั้งกับเพื่อนหมดครับตั้ง
นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการวอลนะครับผมเล่นอะไรของผมว่าวันนี้ยอมรับเลยคือเล่นแล้วเป็นแบบตายตลอดเลยนะครับประมาทเองตายเองตลอดนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้เราทำได้ดีเยี่ยมนะทุกคนเนี่ย นะครับ โอ้ตกตกใจ <laughs> ตกใจพื้นที่น้ำเงินเต็มไปหมดเลยงงนะครับนึกว่าสามแปดหกนึกว่าเป็นแบบว่าพวก อะไรว่า Ender Ring พวกเป็นแบบว่า All Guardian Beat ได้นะครับผมตอนนี้ทุกคนดูดูนะกดตัว N นะครับไปที่พันธมิตรนะครับ ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ทางการทูตดูดิ All Guardian Ender Ring คือศูนย์หมดนะครับสามแปดหกมีอยู่หนึ่งหลัง เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะทุกคน เนี่ยนะครับทวีปเนี้ยดูดิเห็นป่ะ พันธมิตรเราไปไหนหมดแล้วก็ไม่ก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย ไอ้สามแปดหกมันไปเอาบ้านตรงไหนก็ไม่รู้ครับ เนี่ย เนี่ยแตกหมดครับมีบ้านเรามีเรายังดีเรายังมีหมู่บ้านอีกสี่หลังนะทุกคนในขณะที่สามแปดหกเนี่ยมัน ไปเอาบ้านที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ออร์กาเดียนเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ก็โดนซิกซิออนโดน อี เอฟ ตีแตกหมดนะครับสามแปดหกที่อยู่ตรงนี้ก็โดนกิวอะไรไม่รู้อะเนี่ยกิวหัวหมีเนี่ยเนี่ยแตกหมดนะครับ หนีมาสร้างตรงนี้อ่ะก็โดนแล็กนาล็อกตีนะครับไปไปซ้ายมือก็โดนกังนัวนะครับผมซิกซิออนตีนะครับผม ทางด้านเอ็มเพอเรอร์กิวไทยนะครับอ่า ขาวหมดทั้งแผ่นดินเลย โดน พวก Resting Phoenix นะครับผมแล้วก็พวกเอ่อ Underground พวกกิวญี่ปุ่นกับกิวเวียดนามตีนะครับเนี่ย เนี่ยเวียดนาม โดนเกลี้ยงเลยทุกคน เนี่ยครับโดนเกลี้ยงเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สองหลังนะครับเนี่ย เหลือเหลือเมืองอยู่สองเมืองนะครับ ไม่รู้ว่าจะกันรอดหรือเปล่าก็ขอให้กันรอดนะทุกคนสู้ๆนะครับผม Emperor นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วไปเจอกับคลิป War Clan ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ